สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกับครูมุกในแบบฝึกหัดที่ 2.11 ค่ะ ให้แสดงวิธีหาผลหารดังเดิมนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะครูมุกจะพาพวกเราตรวจสอบคำตอบกันด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันที่ข้อ 1 เลย 6.3 หาร 5 เราจะใช้วิธีการตั้งหารนะคะโดยใช้เครื่องหมายหารยาวเริ่มต้นกันเลยค่ะ 6.3 หาร 5 ค่ะ 5 คูณอะไรได้ 6 รับ 1 ค่ะ 5 คูณ 1 เป็น 5 ลบกันค่ะ 6 ลบ 5 เหลือ 1 ดึง 3 ลงมานะคะ 5 คูณอะไรได้ 13 ตรงนี้เราจะรับ 2 ค่ะ5คูณ2เป็น 10 นะคะ ลบกันเหลือ 3 ตัวถัดไปเราจะดึงอะไรลงมา สำหรับในแบบฝึกหัดที่แล้วนะคะ คือตัวสุดท้ายที่เราดึงลงมา มันก็จะหารได้ลงตัว แต่สำหรับแบบฝึกหัดนี้ ตัวสุดท้ายที่เราดึงลงมา ก็ยังหารได้ไม่ลงตัว แต่พวกเราอย่าลืมนะคะว่า 6.3 นั้นเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ซึ่งถ้าเราจะเขียนทศนิยม 1 ตำแหน่ง ให้อยู่ในรูปของทศนิยม 2 ตำแหน่ง 6.3 จะได้เป็น 6.30 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 6.3 ตัวนี้เราสามารถเติม 0 ด้านหลังได้นะคะเติม 0 ด้านหลังได้ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 6.3 ดังเดิม เมื่อเติม 0 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะดึง 0 ตัวนี้ลงมาค่ะ จะได้เป็น 5 คูณอะไรได้ 30 นั่นคือ 5 คูณ 6 ได้ 30 ลบกันค่ะ 30 ลบ 30 เหลือ 0 นะคะ ลงตัวแล้ว อย่าลืมว่าคำตอบของเราค่ะ จุดทศนิยมใส่ตรงนี้ลงไปได้คำตอบออกมาคือ 1.26 เราก็มาตรวจสอบคำตอบกันเลยนะคะ ตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบโดยการนำตัวหารคือ 5 คูณด้วยผลลัพธ์ที่ได้คือ 1.26 นะคะ เท่ากับ เอาไปคูณด้านนอกเลย คำตอบที่ได้ออกมาได้เท่ากับ 6.30 ค่ะ ซึ่ง 6.30 นั้นก็มีค่าเท่ากับ 6.3 ซึ่งเป็นตัวตั้งของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 6.3 หาร 5 เท่ากับ 1.26 ค่ะทุกคน ดังนั้นคำตอบของเราที่ได้คือ 2.26 แต่ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่ 1 ถ้าใครยังไม่เข้าใจไปดูกันต่อที่ข้อ 2 นะคะ 5.15 หาร 2 ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายหารยาวมาเลย 5.15 หารด้วย 2 2 คูณอะไรได้ 5 รับ 2 ค่ะ 2 คูณ 2 ได้ 4 5 ลบ 4 เหลือ 1 ตัวต่อไปค่ะ ดึง 1 ลงมา กลายเป็น 11 2 คูณอะไรได้ 11 รับ 5 ค่ะ 2 คูณ 5 เป็น 10 ลบกันนะคะ เหลือ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ ดึง 5 ตัวนี้ลงมา กลายเป็น 15 ค่ะ 2 คูณอะไรได้ 15 รับ 7 2 คูณ 7 ได้ 14 ลบกันค่ะ เหลือ 1 จากนั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เติม 0 ลงไปเลย จากนั้นก็ ดึง 0 ตัวนี้ลงมา ได้เป็น 10 ค่ะ 2 คูณอะไรได้ 10 2 คูณ 5 ได้ 10 ลบกันค่ะ เหลือ 0 นะคะ ลงตัว อย่าลืมว่าจุดทศนิยมของเราค่ะ ใส่จุดลงไป ได้คำตอบเป็น 2.575 ตรวจสอบค่ะ อันนี้ก็จะเกินบรรทัดนิดนึง ดังนั้นตรงนี้เราก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ ตรวจสอบโดยการนำ2 คูณ 2.575 คำตอบที่ได้จะออกมาเป็น 5.150 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 5.15 ดังนั้นค่ะ 5.15 หาร 2 ก็จะได้คำตอบคือ 2.575 เราก็ตอบได้เลยค่ะ 2.575 นั่นเองนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อย ไปต่อกันที่ข้อ 3 เลย 7.8 หาร 4 7.8 หาร 4 ค่ะ 4 คูณอะไรได้ 7 รับ 1 นะคะ 4 คูณ 1 เป็น 4 7 ลบ 4 เหลือ 3 ค่ะ ดึงเลข 8 ตัวนี้ลงมา 4 กลายเป็น 38 4 คูณอะไรได้ 38 รับ 4 คูณ 9 ค่ะ ได้ 36 ลบกันนะคะ 38 ลบ 36 เหลือ 2 ค่ะ จากนั้นเราก็เติม 0 ลงไปค่ะ แล้วก็ดึง 0 ตัวนี้ลงมา กลายเป็น 20 4 คูณอะไรได้ 20 4 คูณ 5 ได้ 20 ลบกันค่ะ เหลือ 0 นะคะ จุดทศนิยมตรงนี้ค่ะ อย่าลืม ได้คำตอบเป็น 1.95 ตรวจสอบกัน 4 คูณ 1.95 ได้คำตอบออกมาเป็น 7.80 ซึ่งก็เท่ากับ 7.8 เช่นเดิมนะคะ ดังนั้น ก็จะได้ว่า 7.8 หาร 4 เท่ากับ 1.95 เราก็ตอบเลยค่ะ 1.95 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 0.15 หาร 6 ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายเรามาเลย 0.15 หาร 6 6 คูณอะไรได้ 0 รับ 0 ค่ะ 6 คูณ 0 ได้ 0 0 ลบ 0 เหลือ 0 ดึงเลขถัดไปลงมาค่ะ คือเลข 1 นะ 6 คูณอะไรได้ 1 รับ 0 ค่ะ 6 คูณ 0 ได้ 0 ลบกันค่ะ เหลือ 1 ดึงตัวถัดไปคือเลข 5 ลงมาเลย กลายเป็น 15 ค่ะ 6 คูณอะไรได้ 15 รับ 2 ค่ะ 6 คูณ 2 เป็น 12 ลบกันเหลือ 3 จากนั้นค่ะก็เติม 0 ด้านหลังนะ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ กลายเป็น 30 6 คูณ 5 เป็น 30 ค่ะ ลบกันเหลือ 0 คำตอบของเราค่ะ ตรงนี้ได้คำตอบเป็น 0.025 ตรวจสอบ 6 คูณ 0.025 ได้คำตอบออกมาคือ 0.150 หรือเท่ากับ 0.15 นั่นเอง ดังนั้นค่ะ 0.15 หาร 6 จึงมีค่าเท่ากับ 0.025 ถ้าได้เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ตอบกันเลยค่ะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 4 ไปต่อกันที่ข้อ 5 เลยนะ 28.4 หาร 8 เครื่องหมายหารยาวมาเลยค่ะ 28.4 หาร 8 8 คูณอะไรได้ 28 คะ รับ 8 คูณ 3 เนาะ ได้ 24 ค่ะ ลบกันค่ะ เหลือ 4 จากนั้นก็ดึง 4 ตัวถัดไปลงมาค่ะ กลายเป็น 44 8 คูณ 8 คูณอะไรเอ่ย 8คูณ5เป็น40ค่ะ ลบนะ แล้วก็เหลือ4นะคะ จากนั้นก็เติม0แล้วก็ดึง0ลงมา กลายเป็น40 8คูณ5เหมือนเดิมนะคะ ได้40ลบการเหลือ0ค่ะ อย่าลืมตรงคำตอบของเรานะคะ จุดทศนิยม ตรวจสอบค่ะ โดยการนำ8คูณ 3.55 เท่ากับ 28.40 หรือ 28.4 ค่ะ ดังนั้น 28.4 หาร 8 จึงมีค่าเท่ากับ 3.55 นั่นเองนะคะ เราก็ตอบได้เลย 3.55 เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปที่ข้อ 6 กันเลย ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ 1.35 หาร 10 ค่ะ 10 คูณอะไรได้ 1 รับ 0 นะ 10 คูณ 0 ได้ 0 ค่ะ ลบกันเหลือ 1 ดึง 3 ลงมาค่ะ กลายเป็น 13 10 คูณ 1 ได้ 10 ค่ะ 13 ลบ 10 เหลือ 3 จากนั้นก็ดึง 5 ลงมาค่ะ กลายเป็น 35 10 คูณอะไรได้ 35 รับ 3 ค่ะ 10 คูณ 3 เป็น 30 ลบกันแล้วเหลือ 5 นะ จากนั้นค่ะ เติม 0 แล้วก็ดึง 0 ตัวนี้ลงมาเลย ได้เป็น 50 ค่ะ 10 คูณ 5 เป็น 50 ลบกันแล้วเหลือ 0 นะคะ ตรวจสอบเลย10 ค่ะ คูณ เอ้ย ลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมตรงคำตอบนะคะ ลืมใส่จุดทศนิยม นี่แหละสำคัญมาก ต้องไปตามสเต็ปเลยนะ 10 คูณ 0.135 ได้คำตอบเป็น 1.350 หรือ 1.35 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 1.35 หาร 10 จึงมีค่าเท่ากับ 0.135 เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ตอบเลยค่ะ 0.135 ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ 45.6 หาร 30 45.6 หาร 30 30 คูณอะไรได้ 45 รับ 1 ค่ะ 30 คูณ 1 เป็น 30 ลบกันเหลือ 15 ดึงตัวถัดไปลงมานะคะ คือเลข 6 ค่ะ กลายเป็น 156 30 คูณ 5 ค่ะ ได้ 150 ลบกันนะคะ เหลือ 6 ค่ะ จากนั้นเติม 0 แล้วก็ดึงลงมากลายเป็น 60 30 คูณ 2 ได้ 60 ลบกันเหลือ 0 ตรงจุดทศนิยมค่ะ เติมลงไปเลย ได้คำตอบเป็น 1.52 ตรวจสอบค่ะ 30 คูณ 1.52 เท่ากับ 45.60 หรือเท่ากับ 45.6 นั่นเอง ดังนั้น จะได้ 45.6 หาร 30 เท่ากับ 1.52 นะคะ ตอบนะคะ 1.52 นั่นเองค่ะทุกคน ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 8 9.1 หาร 100 ค่ะ เริ่มเลยนะคะ 9.1 หาร 100 100 คูณอะไรได้ 9 รับ 0 ค่ะ 100 คูณ 0 ได้ 0 ลบกันออกมาเหลือ 9 ค่ะ จากนั้นก็ดึงตัวถัดไปลงมานะคะ ดึงลงมากลายเป็น 91 ค่ะ 100 คูณอะไรได้ 91 รับ 0 เหมือนเดิม 100 คูณ 0 ได้ 0 ค่ะ ลบกันก็เหลือ 91 แล้วก็เติม 0 นะคะ ที่ตัวตั้งของเราแล้วก็ดึงลงไป กลายเป็น 910 ค่ะ เราก็จะได้ว่า 100 คูณ 9 ได้ 900 ลบกันค่ะ ก็เหลือ 10 เนาะ แล้วก็เติม 0 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ตัวตั้งของเรา เราก็ดึงลงมา ดึง 0 ลงมากลายเป็น 100 ค่ะ 100 คูณ 1 ได้ 100 ลบกันก็เหลือ 0 จากนั้นเราก็ตรวจสอบ โดยการนำ 100 คูณ ลืมอีกแล้วเห็นไหมคะ ลืมใส่จุดทศนิยม 100 คูณ 0.091 ได้คำตอบออกมาเป็น 9.100 หรือ 9.1 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้แล้วว่า 9.1 หาร 100 ได้คำตอบคือ 0.091 นั่นเอง ตอบได้เลยค่ะเด็กๆ อ่ะโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 2.11 ถ้าใครไม่เข้าใจ หรือสงสัยสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ถามครูมุกกันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ